สวนพริกพี่ตุลนะคะ ดูความก้าวหน้าวันนี้ ปลูกเริ่มติดแล้วนะคะ อ่า เริ่มติดแล้ว มาตาหวานกับมาตอกแรกก็มาด้วย ปลูกคนเดียวนะคะ แต่ปลูกเยอะ โซนนี้เริ่ม ใส่ปุ๋ยละ อืม วันนี้มาเยี่ยมสวนพี่ตุลนะคะ
ไม่ได้ขายแน่นอน
กำลังเสียหญ้าวะ
จ้า
ปีใหม่พุ่นได้ขาย
มันก็มากแล้วว่ากำลังมาก จะมากก็มาก
ก็หญ้ามันเป็นลึกแท้
ปีปีไม่ให้ละเดี๋ยวมันมันเยอะแล้วออกกระหมด
มันหญ้าน่ะนะ
หญ้าก็ไม่กลัวใช้มือ ไม่ได้คุมหญ้าคือกระเจ้า
ปลูกจากเดือนแล้วนี่
อ๋อ ไม่กี่เดือนเจอ
ไม่ฮอดสองเดือนแล้วอ๋อ
บ่ฮอด
เดือนกว่าเนาะ บางต้นก็เริ่มดอกแล้วเด้นี่ แสดงว่าประมาณสองเดือนมันมันมากเนาะ
สาม
สาม
เดือนที่สาม
แสดงว่าเดือนที่สามแล้วเด้ตัวนี้
เริ่ม
มันเริ่มมากแล้วเด้นี่
หนาว
แตงหนาวขึ้นค้างบ่
ไม่ค้างแล้วเอาป้าทองจันทร์แล้วป้าทองจันทร์เล่นเฮ็ดถือ ต้องปลูกนั่นน่ะ
แตงเริ่มออกผลแล้ว มักแตงแต่พันน้อยเยอะแท้ แตงฝน อืม
นี่มันแต่งโคตรนะเนี่ยมันแต่งพื้นบ้านของเรา
อ๋อ เจ้าของเรียกแตงฝนแตงลูกบักใหญ่